ความสะอาด กวาดไม้ออก มา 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 นะ อะไรปะ โทรศัพท์หลวงตาเด้อ โดนโทรศัพท์หลวงตานะ มา ความสะอาดกัน ทำความสะอาด ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวเขาตัดต้นชะดัดออกเลย เดี๋ยวจะเงาให้ป่งใหม่ ให้ป่งใหม่ ป่งใหม่ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว